ครับสวัสดีครับผมกิติเดชศรียงผู้อำนวยการแขวงทางหลวงขอนแก่นที่2ชุมแพครับสำหรับโครงการสำรวจ ศึกษา เส้นทางสี่ช่องจราจรเลี่ยงเมืองชุมแพด้านใต้นะครับเป็นโครงการที่ มีความสำคัญนะครับ เนื่องจากว่า ทางหลวงหมายเลข 12 ที่ผ่านตัวอำเภอชุมแพเนี่ยเป็นโครงข่ายทางหลวงในระดับภูมิภาคนะครับซึ่งมีปริมาณการจราจรที่สูงแล้วก็มีปริมาณ รถที่ใช้ในพื้นที่เนี่ยทั้งรถขนาดใหญ่รถบรรทุกหนักจำนวนมากนะครับ จึง มีความจำเป็นนะครับที่จะต้อง ก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองขึ้นมาเพื่อรองรับ การขยายตัวของการจราจรในอนาคตนะครับสำหรับทางเลี่ยงเมืองชุมแพด้านใต้เนี่ย จะเป็นทางที่ ใช้สำหรับรถที่จะเลี่ยงตัวเมืองชุมแพย่านชุมชนนะครับสำหรับรถที่มาจากทางภาคเหนือ จะไปสู่ทางภาคอีสานตอนบนและตอนกลางนะครับโดยผลที่ได้รับจากตัวชาวบ้านประชาชนในเขตชุมแพก็คือว่า จะมีความสะดวกและปลอดภัยนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่ม ความ เรื่องของการเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องการกระจายตัวของ ระบบการขนส่งนะครับแล้วก็ยังสร้างผลประโยชน์ต่อ ตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะว่าชุมแพนี้เป็นประตูหน้าด่านสู่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ยังเป็นผลในส่วนของในระดับภูมิภาคในระดับภาคของเราคือภาคอีสานระดับภูมิภาคคือในระดับประเทศเป็นเส้นทางที่ผ่านมาจากทางพม่าผ่านไปที่ลาวและผ่านไปที่เวียดนามนะครับซึ่งเรื่องเมืองชุมแพก็จะเป็นโครงข่ายทางหลวงที่ใช้สำหรับเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยให้กับทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เดินทางสัญจรระหว่างพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับโครงการนี้ก็อาจจะมีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่จึงได้มีการจัดโครงการ รับฟังความคิดเห็นนะครับแล้วก็เชิญผู้มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วนเข้ามาเพื่อจะได้ระดมความคิดเห็นเพื่อดำเนินการสำรวจออกแบบนะครับศึกษาโครงการนี้ให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุดและเกิดผลประโยชน์ต่อ พี่น้องประชาชนมากที่สุดครับขอบคุณครับ